สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 29 สิงหาคม 2567 นะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะวันนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสนะครับสีส้มสีส้มนะเช้าวันพฤหัสนะแต่ไส้ข้างในไม่มีสีส้มนะเนี่ย <laughs> สีส้มนะครับ ครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะ เมื่อวานนี้เข้าบ่ โอ้มาหมดเลยเนาะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ให้9กับ0นะมันมา50กับ98เลย มาหมดเลยนะครับ แต่คู่เจาะเข้าไหมล่ะคู่เจาะ ไม่เข้านะ เจาะนี่จับยากนะ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ดอก90คราวนี้เอาอะไร ครับเดี๋ยวเราก็มาชมกันเลยนะครับ เตรียมกระดาษปากกาดินสอยางลบ ยาดมยาหมอง ให้พร้อม เราก็มากันเลยครับนี่ เดี๋ยวอาจารย์จะได้ไม่บัง ขึ้นมาแล้ววันที่29นะที่29แล้วนะครับวันพฤหัสบดีนะหุ้นดาวโจนส์เช้า789นะครับ789นะ789 789นี่อยู่หลักหน่วยนะครับ อยู่หลักหน่วยนะ789ส่วน1 2 3 4 5นี่อยู่หลัก10นะ หลัก10นะครับหลักหน่วยนะเอา1 2 3 4 5ออกก่อนนะครับออกหน้านะแล้ว789ก็จะได้อยู่หลักหน่วยนะครับปักหลักหน่วยว่างั้นเถอะเนี่ย789ปักหลักหน่วยส่วน1 2 3 4 5เนี่ยปักหลัก10ครับประมาณนี้นะครับ ตัวกลับเนี่ยเอาเบาๆตัวที่อาจารย์จัดให้เนี่ยเอาเน้นๆก็ได้นะครับประมาณนี้นะมันก็เข้าดีอยู่ทุกคลิปทุกคลิปแหละ ประมาณนี้789อยู่หลักหน่วยใช่ไหม ครับก็17อย่างเงี้ย17อย่างเงี้ย27อย่างเงี้ย37แบบนี้47อย่างเงี้ย57อย่างเงี้ยเรียงถูกต้องแล้วแต่ตัวกลับเนี่ยเบาๆนะ18คราวนี้18 28 38 48 58อย่างเงี้ยเรียงถูกต้องแล้วนะ ตัวกลับเบาๆนะครับเพราะอาจารย์ปังวางปักหลักแล้วครับ789อยู่หลักหน่วยนะครับ แล้วคราวนี้ เรามาเน้นตรงไหน เน้นที่3 4 5นะอยู่ที่ไหน3 4 5นี่หลัก3หลัก4หลัก5อยู่ตรงนี้ นะครับ8 9 0 8นี่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเด่นสุดนะ คราวนี้เรามาดูที่อันไหนจะเด่นคราวนี้7เด่นที่สุดนะ7เด่นที่สุดนะอย่างเงี้ยครับโอเค ตามนี้เลยค่ะเนี่ย เราได้เด่นได้ปักหลักได้อะไรครบแล้วเราก็มาดูตัวที่เราจะเน้นค่ะเนี่ยเราเน้นที่7ใช่ไหม เราก็ดู7 1 1 7 1 2 7 3 7 4 7 5 7แต่ตัวกลับเนี่ยให้เบาๆนะครับตัวที่อาจารย์เรียงเนี่ยโอเคแล้วนะครับ10กับหน่วยนะ10นะครับอันนี้ก็เด่นนะครับแต่นี้นะครับครับตามนี้เลยนะครับ ใครสับสนรูดวิ่ง7เลยนะ ระวังมันมากินตับกันนะล่ะ วิธีคิดเลขกินตับนี่ยังคิดไม่เป็นเลย มันคิดยากอยู่ประมาณนี้ขนาดไม่กินตับยังยากเลย แล้วกินตับจะขนาดไหนกินตับก็คือเลขพี่น้องกันนั่นแหละ7887แบบเนี้ย8998เนี่ย7997อย่างเงี้ย77อย่างเงี้ย88เงี้ยหรือไม่ก็มา788 877โอ้ เยอะเหลือเกินเอาเท่านี้ก่อนใครถ้าคิดว่ามันจะออก แปลกๆขนาดนั้นก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะ ตามนี้เลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ตี 3:05 น.ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะ เงินเงินเงินลูกเดียวนะครับ ตี 3:05 น.อย่าคิดลบนะขโมยเข้ามา <laughs> ขโมยเข้าบ้าน <laughs> ไม่มีเพราะเรามีกล้องวงจรปิด ทุกหลัง เราไม่มีแต่คนบ้านข้างๆเขามีอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะจดเอาครับเรียบร้อยแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเงินทองไหลมาเทมานะ ตี 3:05 น.นะครับสวัสดีครับ